ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บ่ ผมวันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านลาวิลล่าพออยุธยานะครับ วันนี้ผมจะพามาชมการขั้นตอนในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าโซล่ารูฟท็อปนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับคุณมิ้นครับผมเป็นทีมงานการบริการหลังการขายของโครงการลาวิลล่าพอร์นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในดีกว่าเราไปชมขั้นตอนแล้วก็
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านภายในเลยกันเลยนะคะ ที่เราเปิดให้ลูกค้าชม
เดี๋ยวไปคุยกับทางฝ่ายวิศวะนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อันนี้มาจากบริษัทอะไรนะฮะ
Green Energy ค่ะ
อ๋อเป็น
ค่ะ อันนี้คือทีมวิศวกรของ Green Energy ค่ะ ค่ะ อันนี้คุณกุ้งนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นทีมวิศวกรของ Green Energy นะคะ ค่ะ อันนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
ติดโซลาร์เซลล์ฮะ
ค่ะ ขนาด
ถือไว้ครับ
เท่าไหร่คะ
2.4 กิโลวัตต์นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แผ่นหนึ่ง 400 วัตต์ใช่ไหมคะ
แผ่น ใช่ครับแผ่นหนึ่ง400 บาท
ค่ะ ก็ช่วยประหยัดพลังงานได้ 2,400 วัตต์นะคะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้นี่เราประหยัดค่าไฟต่อเดือนเยอะไหมครับ ตอนนี้ค่าไฟปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้อยู่กับบ้านตัวอย่างเราเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
3,200 บาทค่ะ
3,200 บาท
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราติดไปประมาณสัก 2,400 กิโลวัตต์
400 วัตต์ใช่ค่ะ
อ๋อ 2,400 วัตต์
ใช่ค่ะ
แล้วงี้ช่วยประหยัดได้เยอะไหมครับ ปกตินี่เราใช้แอร์ประมาณกี่ตัวครับที่เราเปิดอยู่
ที่เราติดนะคะ 4 ตัวค่ะ
4ตัว
แต่ที่ใช้งานอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 18,000 BTU นะคะ แล้วก็ 24,000 BTU นะคะ ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยจะเป็นแอร์4ทิศทางนะคะ อันนี้ก็มีการเป็นใช้งานเป็นครั้งเป็นคราวอะค่ะ
อ๋อ แล้วเราเปิดนี่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ตั้งแต่ 9 โมงค่ะ 9 โมงเช้าถึง
9 โมงเช้า
6 โมงเย็นค่ะ
ถึง 6โมงเย็น อ๋อ ถึงว่าเวลาผมพาลูกค้าเข้ามาชมบ้านเนี่ย แอร์เย็นตลอดเลย และเห็นว่าตอนนี้เราติดกับบ้านตัวอย่างทุกหลังด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือประโยชน์อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เรามอบให้กับลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นโปรโมชั่นของเรานะครับ ในการแถมโซล่ารูฟท็อปให้กับลูกค้าของเราทุกท่านเลยนะครับ ได้เหมือนกันทุกคนนะครับ เป็นในส่วนโปรโมชั่นในตอนนี้นะครับ ยังไงก็รีบเข้ามากันนะครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องการประหยัดค่าไฟนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงจะแจ้งให้ผู้ชมทุกท่านทราบกันอีกทีนึงนะคะ
ในเดือนหน้าใช่ไหมฮะ
ในเดือนหน้าค่ะในเดือนหน้าค่ะ
ครับผมว่าหลังจากที่ติดโซล่ารูฟท็อปไปแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่าไฟลดมาขนาดไหน
ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟเราได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามารู้กันอีกทีนะคะ
ผมว่าต้องได้เยอะมากๆแน่ๆเลยนะครับและในส่วนของโปรโมชั่นของเราในตอนนี้นะครับก็จะมีโซล่ารูฟท็อปนะครับที่เราแถมให้แอร์ทุกห้องนอนนะครับแล้วก็จะมีฟรีค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับและก็เดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายด้วย ข้างบนเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานของเราเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเราไปดู
ขึ้นไปด้านบนไปถ่ายขั้นตอนในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับวันนี้ลูกค้าทุกคนที่ดูเราอยู่นี่ได้เห็นทุกขั้นตอนแน่นอนครับผมและจะได้เห็นอีกว่ามันใช้งานได้จริงครับผม
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โห เมื่อสักครู่ผมได้พาคุณผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนมาแล้ว
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะคุณอาร์ตตื่นเต้นไหมคะข้างบน
โอ้โห ตื่นเต้นมากครับ สูงมากจริงๆ แล้วก็ได้เห็นโซล่ารูฟเพื่อที่ขึ้นไปนี่เพื่อคุณผู้ชมเลยนะ ใหญ่จริงๆ แล้วก็ประหยัดไฟได้เยอะนะด้วยนะ
แต่ข้างบนเนี่ยร้อนมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วคิดดูดิคะว่าอุณหภูมิขนาดนี้แล้วเราต้องใช้แอร์เยอะขนาดไหน
สุดยอด ครับ ครับ
แต่ได้ตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันทดแทนกันได้ประโยชน์ดีมากเลยค่ะ
แล้วก็ต้องอย่าลืมด้วยว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมาดูกันนะครับว่า โซล่ารูฟเนี่ยที่เราติดไปเนี่ยสามารถประหยัดไฟได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปหน้าด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นในส่วนของเราในตอนนี้ก็คือจะมีอยู่ฟรี 2 ปีนะครับโซล่ารูฟท็อปแบบเมื่อสักครู่ที่เราขึ้นไปชมกันนะครับ แล้วก็จะมีแอร์ให้ทุกห้องนอนนะครับ 3 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของฟรีค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมเข้ามากันนะครับ หรือไม่สอบถามเข้ามา ด้านล่างคลิป หรือไม่ก็ inbox มาหาเราได้ตลอดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เราไปกันก่อนดีกว่านะครับ
ไปกันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ